ไปโล
<laughs>
เก็บเก็บเก็บ
ยัวเยียยัวเยียพี่น้องเอ้ยยัวเยียยัวเยีย
เก็บเก็บเก็บ
นี่แหละเขาเอื้อนขัวกุดจี บรรยากาศฝนตกแล้วพี่น้องเด้อฝน เงียบๆอยู่เนี่ยนี่แหละของเก่าเอาหนามมาละ เจ้าอาหาร ขวดจุดจีไปเยี่ยงเมื่อคืนนี่
โอ้ย ใบขี้หูดกกซ้ำฝ่ามือนี่ <laughs> พอเก็บไปเก็บละ
เนื้อแห้ง อ้าวเปิดคลิปเปิดคลิป
สวัสดีเพื่อนพี่น้องวันนี้กะสิไป หาของกินเนาะพี่น้องเนาะไปหาจุดจีพี่น้อง
แนะนำซื้อเลยติ
ซื้อน้องเซนเด้อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้สิพาพี่น้องไปใช้
หาจุดจี
หาจุดจีพี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน
เดี๋ยวเห็นนะนะคนนี้
หาจุดจี นี่ยามกลางคืนนี่แหละนี่ให้เพื่อนบอกกี้ไกลๆออกมาหลังบ้านพี่น้อง
อะไรอะไร เห็นนะคนนึง
นี่เด้อ <laughs> เป็นจุดจีคุ้ยมันมีวะล่ะ
เห็นเด้ดิ เห็นอยู่ โอ้ยเสียมอะไร ตกใส่มือ อ้าวอีโต
โอ้ใส่มือ บ่มีซ้ำไปควยไหมควยแดกบ่มาเนี่ยล่ะ
หืม
ใส่ไม้เคียก็ได้ติ
โอ้ยเลย
ไปพี่น้องเราเดินทางมานี่ แถวหลังบ้านหลังเฮือนนี่แหละ
แล้วนี่ก็สิคือสิบ่มี เอาตรงหัวเที่ยวหัวจอน เย้เห็นนะ เอาไป
ไปนี่แหละไฟเฮาพี่น้องสปอตไลท์ เบิ่งแตะควยมันมีบ่ได้หลายกูย้านมันบ่เข้า
แต่เทื่อ ก็ตรงนี้นะ
มันบ่เข้าแล้วนะ นี่มันมาเบิ่งแตะควยเด้อโอ้ แต่ละมื้อก็คนก็เยี่ยงหลายอยู่เด้พี่น้องเฮาก็ได้อยู่ แต่มื้อเฮามานี่มันคือบ่หมานเนาะ
มัน ก็ได้ ต่างเลย เดี๋ยวก่อน อะไรนะ
มาเจออีกกองพี่น้อง อู้ เก็บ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  เก็บวันนี้เราจะไม่จับขี้ควายนะคะ นี่อยู่ไหนนะอู้ เป็นยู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  อ้าว นี่ปืนตัวนี้ออกอีก ตัวนี้ นั่น
ตัวใหญ่
วันนี้เราพามาหาขี้ควาย
หากล้วยขี้เหรอ
อันนี้ละ
ใช่
นี่
โอ้ ตัวใหญ่เหมือนกัน
จุดจีนี่แหละจุดจีพี่น้อง ผู้ใดเคยกินเนี่ยจุดจี นี่มึงด้วย อันเนี้ยในมือหันจะพาในมือจับออกไปแล้ว เอ้ยมันบ่ค่อยเห็นเลย เฮาก็เบิ่งที่พ่อเห็น
ฉันไม่ค่อยเห็นฉันไม่ค่อยเห็นหรอก
ไปพอแล้ว ขยำขยำขยำ ขยำขี้ควาย มาอีกกองหนึ่งพี่น้อง
คิดเลย
<laughs>
เปิดวันนี้
หาเบิ่ง มีบ่บ่มีนะกอง
บ่ค่อย
นี้บ่มานเด้อกองนี้บ่มานแล้ว มีอยู่ เดี๋ยวนะ
ใช่
นะ ใส่กองไหม อันนี้นี่ที่หัวมันพี่ละ
ตัวน้อย
หน่อยวะมาเอาใช่ไป คือเป็นได้เนาะเอาไฟเข้าจอนี่ ปรับกล่องใหม่ก่อนนะ คือปรับ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ปะ ใหญ่ได้กับบ่แสบเลย
บ่ซอตัวน้อยเนาะ
ตัวน้อย จุดจี่ขี้งัวพี่น้องผู้ใดเคยกินแหน่
มากินน้ำกัน
มากินน้ำกัน
ยามมื้อเช้า
ยามเช้าๆคนนั้นเลย นี่ละ
ใส่ บ่ค่อยเห็นปานใดเลยนี่ ใส่
บ่เห็นนะบ่มีไป
เธอคิดตัวฉันนะ
มาเอาอีกกล้องพี่น้อง โอ้เข้าไป
ไปดู เก็บเก็บเก็บ
ยัวเหี้ยยัวเหี้ยพี่น้องเอ้ยยัวเหี้ยยัวเหี้ย
เก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวมันสิหมุนลงดินนะเอามันกัน โอ้พี่ละพี่เก็บเก็บเก็บ ไอ้ข้าถือกล่อง เก็บอะไร เดี๋ยวไม่ได้เอาเปิดขี้ดินลงขี้ดิน นี่นี่มองนี่
เก็บคนเดียวเฮ้ย
นี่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 
ใส่เย็น
นะ ก็ได้นี่ นี่นี่
โย่
นี่แหละ ปีนกับเพื่อนปีนขี้ดินกับเพื่อน อันนี้ นี่เบิ่งนี่ เอาดิดินี่
นี่
โอ้พี่น้องเอ้ยจุดจีได้ขนาดนี้ นี่นี่ในปลานี่
น้องก็ชีวิตนี่กัน โอ้ย สองตัว
โอ้ยนี่
สามตัว
นี่ละ
เขาคนที่ว่าเก็บแทนนี่ก่อน ได้เลยแทน
นี่เอานี่ก้อนนี้มันสิไปเดี๋ยวนี้
ใส่
นี่อีกนี่
มาเฮ้ย โอ้
นี่อีกนี่
ปลาบรายใส่อีรุม
นี่นี่ นี่นี่
เก็บบัวได้กี่
เก็บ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  ได้ได้ คือกล้วยได้ก็ได้ดีพี่น้องในมะขามตัว นี่นี่ในมือในมือ
ใส่
อีกอันหนึ่งเปิดออกอีกเมื่อกี้นี่ นี่นี่ อยู่ในโกน หรือในหู จกเอาก็ยังมีอยู่
โอเค
โอ้พี่
มาอย่าพาอย่าพา ใส่เลย
นี่เอานี่
กี่ยังเห็นอยู่ โอ้สองตัวเขาจะนะ
สองตัวเยอะๆซ้ำสิกินพี่น้องว่านี่หลายๆแล้วมื้ออื่นเช้าจะเฮ็ดเมนูให้เบิ่ง ตอนนี้ก็เดินทางมาหอดเฮือนนะพี่น้อง
หอดเหือเนี่ยพี่น้องได้คอนี่
นี่ เกือบเต็ม
เกือบเต็ม
<laughs> กระตุกหน่อยๆไปรอลุ้นมื้ออื่นเช้าเนาะเราจะมาเฮ็ดเมนูให้กิน ไปตอนนี้เมื่อหาอำนาจอำในกันดาไปเอา
ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ด
ไปเพาะกันเป็นมื้ออื่นเช้า สวัสดีกันต่อพี่น้องในตอนเช้า คืนที่ฝนตก ตอนนี้ฝนกำลังเซาตกพี่น้องเอ้ยตกมาแห้งๆมัน เมื่อคืนนี้เนาะ ตกมากับอากาศดีอยู่พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าที่บ้านบ่าวกี้ ฝนตก อยู่บ่ได้ฝนหัว ใช่ละเก็บใส่ นี่กุดจีเมื่อคืนนี่พี่น้อง <laughs> หลายๆอยู่หลายเติบอยู่มื้อนี้เราสิมาขัวจุดจีกินตอนเช้าล้างก่อนพี่น้องล้างขี้งัวออกก่อน
หาอีหยัง
นี่พี่น้อง กุดจีเฮาพอได้ขัวกินตอนเช้า เมนูกุดจี เดี๋ยวไปใหญ่หม้อข้าวก่อนพี่น้องฝนตกอีกแล้ว
เอ้ยมาเขาเพียง
นี่กำลังหุงข้าวนึ่งข้าวอยู่แต่ว่าฝนก็ ตกมาอีกแล้ว บ่เป็นหยังตี้ซ้ำนี่
ย่ามันบ่สุกนี่แหละ
เอาฝาหม้ออัดไว้ หอม นึ่งข้าวใหม่ อุ้ย โอ้ยเด่นน้ำ เบิ้งเห็นน้ำบ่ไอ้เกมโอ้เห็นน้ำเปื้อนนี่แล้วพี่น้องมานี่มานี่มานี่สบายดีก่อนสบายดีก่อนสบายดีพี่น้องสบายดี <laughs> จากแต่เด้อบัดจะมาเด่นน้ำเปื้อนนี่แล้วฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องนี่พี่น้องหัวจุดจีตอนเช้าๆสบายดีเด้อฝนกระตกหัวจุดจีใส่ใบขี้หูดใบขี้หูดแล้วก็หัวสิงไข่พี่น้องเอ๋ยนี่แหละเขาเอื้อนขัวกุดจีบรรยากาศฝนตกแล้วพี่น้องเด้อฝนเงียบๆอยู่เนี่ยนี่แหละของเก่าเอาหนามมาละเดี๋ยวหนามมาหน่อยหนึ่งใส่จอกมันเด้อโอ้ยหอมพี่น้องใส่ยังไงล่ะมึงใส่เนี่ยเออเอาละพี่น้อง <coughs> ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วหัวกุดจีเฮาซุกแล้วพี่น้องเฮารอให้มันแห้งๆจักหน่อยเนาะนี่แห้งได้ละปรุงแล้วบัดมาหอมเครื่องเทศนี่คู <laughs> สั่นลงไปยกเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟยกโซ่นี่ดิพร้อมเสิร์ฟ <laughs> ซีมมันก่อนเอาซีมเป็นไง
แซ่บ
เสียบเมนูอาหารพร้อมเสิร์ฟเอาสบายดีตอนเช้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องผู้สุทุกคนเด้อมาเปิด
สบายดีลูก
สบายดีลูกสบายดีนี่ลูกสบายดีเอ้าสิลูกแล้วสบายด
สบายดีเนี่ย สบายดี
ี
กินข้าวเด้อพี่น้อง
หัวหานะนี่เอาละเอาละสบายดีช
เมนูอาหารขวดจุดจีไปเยี่ยงเมื่อคืนนี่
ู โอ้ยใบขี้หูดกกซ้ำฝ่ามือนี่ <laughs> พอเก็บเก็บละ
เนื้อแห้งแล้วก็
ม
แจ่ว
อน
มักพริกเจ้าของบ่ได้เก็บผักมาดวกพี่น้องมันฝนตกแน่ก็ได้ว่านั่นนี่บ่ได้เก็บมาเด้อมาเด้อกินข้าวแซ่บๆ
กิน นี่หลายละ เบิ่งแม่นี่ฮะแม่ป้อนเด้อ
จุดจีกินจุดจีก่อน
ป้อนเด้อ
ปล่อยไอ้เกมเนี่ย
อ่ะ
กินข้าวหัวบ้า
ครั้งแรกกินข้าวมีแฮงรถเมื่อใดลูกกินข้าว
อยากปะเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อบัด กินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้อง เราก็ จะมาทำงานกันต่อเนาะ แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นคลิปใหม่ตอนนี้ ซื้อมาขัดประตูพี่น้อง ขัดประตูแล้วก็สีลงสีประตูเนี่ยเนาะ ก็ไปพอกันคลิปหน้าเด้อ นั่นแหละเนาะไปพอกันคลิปหน้า
ขอกันคลิปหน้าเลยพี่น้องเลย
สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า
สบายดี